อ่ะมาดู สิบ เทคนิคการออกมาไลฟ์สดกันนะ เทคนิคแรกนะคะ แสง สถานที่เสียง นะอ่าข้อข้างบนนะ ข้างบนนี้นะคะ ใครยังไม่ได้เข้ากลุ่มแล้วอยากจะรู้เข้าไปในกลุ่มนะคะ แสงสถานที่เสียงสำคัญมากๆเลยนะคะ ห้าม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  ห้ามนั่งอยู่ในมุมมืด เพราะเราไม่ได้ทำรายการผีนะจ๊ะ นอกจากว่าใครทำรายการผีโอเค อย่านั่งอยู่ในมุมมืด เพราะเราไม่ได้ทำรายการผี อันนี้สำคัญมาก จะต้องสว่าง ที่สถานที่ก็คือ ข้างหลังเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเป็นราวตากผ้าแล้วมีกางเกงในเสื้อในอยู่อย่างเงี้ย เราก็ไม่เอาเนาะ เราก็เอาออกไป <laughs> เราก็ไม่ต้องให้คนเห็นก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นข้างหลังก็ เอาฉากให้มันดีๆหน่อยนะคะ เพราะว่ามันเป็นแบบคนที่เขามองเราอ่ะ เขาก็มองข้างหลังเราด้วยเนาะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะคะ เอ่อ แล้วก็เสียง ถ้าสมมุติว่าเครื่องปั่นผ้าหรือเครื่องจักรเนี่ยมันกำลังทำงานอยู่เนี่ย รับรองเลยนะคะว่าเขาอาจจะไม่ได้ยินเรา ถ้าเราไม่มีอุปกรณ์เสริมไม่มีไมค์อะไรอย่างเงี้ย โอเค นั่นคือข้อที่หนึ่งนะคะ แสงสถานที่เสียง ต้องสว่างอย่าอยู่ในมุมมืด เคลียร์ฉากไม่ต้องโชว์รก เสียงถ้าเครื่องจักรทำงานก็แบบว่านะ คนจะไม่ได้ยิน คนจะรำคาญ โอเค ข้อที่สองนะคะ ทบทวนคอนเทนต์หัวข้อจดใส่สมุดวางตรงหน้า ถ้าสมมติอย่างวันเนี้ย สำหรับใครที่เพิ่งไลฟ์อย่างครูเห็นไหมจะมาพูดแค่แนะนำตัวก็ยังถอยแถลถลายไปได้ เพราะว่าด้วยความที่เราทำเป็นประจำ แล้วเราก็มีข้อมูลอยู่ในหัว แล้วเราก็รู้ว่าเราจะต้องพูดอะไรไปยังไงต่อเห็นไหมอยู่ดีก็หยิบเรื่องนี้มาพูด เพราะว่ารู้ว่าจะต้องไปต่อแล้ว ก็เอาเรื่องนี้มาพูดซะเลย แต่ก็เห็นไหมก็โชคดีครูก็ยังมีคอนเทนต์อยู่ในมือ ดังนั้นสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเริ่มทำอ่ะจดไว้ก็ได้ แล้วเวลาจดไม่ผิดนะที่จะมีสมุดอยู่ตรงหน้า เพื่อที่เราจะได้วนมากลับมาดูได้ว่าเราจะพูดอะไร ต่อไปอุปกรณ์เสริมนะคะ ขาตั้งอันนี้จำเป็นมาก ขาตั้งสำคัญที่สุด ขาตั้งสำคัญกว่าไฟสำคัญกว่าไมค์ เพราะการที่เรามีขาตั้งอ่ะ มันจะตั้งกล้องเราให้นิ่งนะ ให้นิ่ง แล้วเราจะมือไม้เราจะได้แบบว่าใส่ energy ได้เต็มที่ แล้วเราก็ไม่ต้องเมื่อยมือ แล้วก็ไม่ต้องโยก ถ้าโยกคนเวียนหัวดูไปเวียนหัวไปนะจ๊ะ อันนี้สำคัญมากเลยนะ ต้องมีขาตั้งนะคะ ข้อที่สี่นะคะ ให้ไลฟ์ที่เพจ เพราะว่าตอนนี้เราต้องการที่จะดันเพจเรา เราไม่ได้จะดัน Facebook ส่วนตัว เพราะฉะนั้นเราจะต้องไลฟ์ที่เพจของเรา เพจไหนที่เราอยากจะดัน เรายิ่งไลฟ์ไปเยอะๆ ไลฟ์ไปบ่อยๆ เขาจะได้เพจเราจะได้ดันน่ะนะ ข้อที่ห้านะคะ ไลฟ์แนวตั้งหรือแนวนอนดี อ่ะ โอเค สำหรับแนวตั้งมันจะทำให้เนี่ยมันก็จะดูแบบใกล้ชิด ดูเราใกล้ชิดดูทุกคนใกล้ชิดครูนี่ดูเป็นกันเองดูเข้าถึงง่าย ดูแบบเออดูสวยแล้ว Facebook ก็ชอบแต่ถ้าสมมุติว่าครูคอนเทนต์เนี้ยเฮ้ย มันเอาไปลงใน YouTube ได้นะครูอาจจะทำเป็นแนวนอนเพราะว่าถ้าเป็นแนวนอนอ่ะมันจะไปอยู่ใน YouTube ค่อนข้างสวยงามเราก็จะกลับกลายว่าเรายิงกระสุนแค่นัดเดียวแต่เราได้สองต่อได้ทั้ง Facebook ได้ทั้ง YouTube นะคะแต่ครูอยากให้ทุกคนอ่ะฝึกทั้งสองอย่างทั้งแนวนอนและแนวตั้ง ต่อไปข้อที่หกนะคะเวลาที่เริ่มไลฟ์อ่ะให้มองกล้องเพราะว่าคนที่เขาเข้ามาดูฟีดไปที่ฟีดเขาอะที่เขาเลื่อนฟีดเขาอะนะคะเขาจะไม่ได้ยินเสียงเราเขาจะเห็นแต่หน้าตาลักษณะของเราเพราะฉะนั้นเราก็บอกว่าสวัสดีค่ะเข้ามานะคะวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาแนะนำตัวครูนี่จะมาแนะนำตัวให้กับทุกคนได้ฟังนะคะว่าครูนี่เป็นใครนะคะอะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นเรามองกล้องไปก่อนสักประมาณ สามถึงห้า นาทีแรกข้อที่เจ็ดสวัสดีทักทายอ่ะอันนี้สำคัญมากเราเห็นชื่อใครเข้ามาปุ๊บเราสวัสดีเราทักทายเขานะคะเราเรียกชื่อเขาเลยอย่างครูนางเข้ามาสวัสดีครูนางอ่ะพี่ป้อมสวัสดีค่ะอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็พยายามอ่านคอมเมนต์คอมเมนต์เนี่ยอยู่ข้างหน้าเราเนี่ยนะคะอ่านคอมเมนต์ถ้าไม่เห็นคอมเมนต์สไลด์มาเราเราอาจจะเลื่อนไปแล้วคอมเมนต์มันหายไปเลื่อนกลับมาข้างหน้าจอเรานะคะข้อที่แปดช่วงแรกๆอาจจะต้องเข้าเรื่องเร็ววันแรกเข้าเรื่องเร็วหน่อยใช่อย่างแบบช่วงแรกๆเราอาจจะต้องเข้าเรื่องเร็วเพราะว่าคนอาจจะยังไม่รู้ว่าอุ้ยเราไลฟ์เพราะเราเพิ่งมาไลฟ์ใหม่ๆใช่ไหมคนไม่เคยเห็นเราไลฟ์มาก่อนอะไรเงี้ยคนก็เลยไม่รู้เพราะฉะนั้นเราอาจจะบอกว่าไม่ต้องแบบว่าเวอร์เวอร์ว่าว่าอะไรมาอาจจะเข้าเรื่องเลยอ้าววันนี้นะคะสามหัวข้อนะเดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะคะเหมือนที่ครูบอกเฮ้ยวันนี้มาสิบเดี๋ยวสิบ สิบเทคนิคการออกมาไลฟ์สดมีอะไรบ้างอะไรประมาณนี้นะต่อไปข้อที่เก้าพูดคนเดียวไม่เป็นไรค่ะพวกเราทุกคนเป็นคนบ้าเหมือนครูนี่ตอนนี้ก็นั่งพูดอยู่คนเดียวให้รู้ไว้เลยนะคะเราคือคนบ้าเรานั่งพูดคนเดียวเราเป็นมนุษย์บ้าแต่บ้าแล้ว บ้าแล้วประสบความสำเร็จบ้าเราได้ตังค์โอเคไม่เป็นไรนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องปกติถ้าเราจะนั่งพูดคนเดียวหรือไม่มีใครดูเลยคิดซะว่าเดี๋ยวมันจะมีคนมาดูเราย้อนหลังให้นึกถึงคนที่มาดูเราย้อนหลังนะคะต่อไปข้อสุดท้ายให้แชร์ถ้ามีสองเครื่องกำลังไลฟ์อยู่แล้วก็พอเพื่อนๆเข้ามาก็บอกว่าขออนุญาตแชร์แป๊บนึงนะคะแล้วก็ฝึกทำมือแชร์ให้เร็วๆรีบแชร์ไปฝึกเลยนะว่าต้องแชร์ยังไงต้องกดตรงไหนไปแชร์ไปที่ไหนจะต้องแชร์ไปที่กลุ่มไหนกลุ่มไหนกลุ่มไหน แล้วก็พอไลฟ์จบทุกครั้งจะต้องไปย้อนมองตัวเองอันนี้สำคัญมากถึงมากที่สุด จะต้องไปย้อนมองตัวเองว่าเรา พูดเป็นอย่างไรเราพูดดีไหม